เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะ ไอ ซี ที มหาวิทยาลัยมหิดล และโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการ ในโครงการเพิ่มขีดความสามารถด้าน ไอ ซี ที สำหรับนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ การพัฒนานักเรียนให้มีทักษะ ไอ ซี ที ระดับสูง ทักษะการคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ รวมทั้งทักษะด้านการสื่อสารและการทำงานร่วมกันเป็นทีม ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดการเรียนการสอนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้เป็นรุ่นที่ สี่ ใช้รูปแบบการสอนแบบ Project Based Learning และ Problem Based Learning อันจะช่วยให้พัฒนากระบวนการคิดได้อย่างมีระบบ จากการดำเนินงานผ่านมา สาม รุ่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานี้ได้มีพิธีเปิดโครงการและมอบตนเป็นศิษย์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งระยะเวลาเรียนทั้งสิ้น แปด สัปดาห์ เรียนทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และวันสุดท้ายของการเรียนคือ วันที่ สิบห้า สิงหาคม ในการอบรมครั้งนี้มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สามสิบสอง คน ในการอบรมรุ่นที่ สี่ นี้ คณะ ไอ ซี ที ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงรายวิชาในหลักสูตร เพื่อให้มีความทันสมัยและเป็นประโยชน์มากขึ้น มุ่งเน้นทักษะในด้านการแก้ไขปัญหา ด้านการนำเสนอ ด้านความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการสร้างภาพสามมิติ โดยเทคนิค ทรี ดี Anaglyph ทำให้นักเรียนได้มีมุมมองแปลกใหม่ในการสร้างภาพ และให้นักเรียนฝึกสอบการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นออนไลน์ ซึ่งนักเรียนทุกคนสามารถสอบผ่านได้ใบรับรองระดับสากล สำหรับรายละเอียดการเรียนที่ผ่านมามีดังต่อไปนี้ วิชาที่ หนึ่ง การออกแบบเอกสารและสร้างสื่อสิ่งพิมพ์อย่างสร้างสรรค์ ด้วยโปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชันล่าสุด สองพันสิบสาม ฝึกให้ใช้คำสั่งใหม่ๆ เน้นทักษะความคิดสร้างสรรค์ออกแบบและผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานแผ่นพับประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างดี วิชาที่ สอง การถ่ายทอดความคิดให้เป็น Presentation ด้วย Prezi นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวาง Storyboard การลำดับความคิด นำภาพมาประกอบไปจนถึงการใส่เสียงเพื่อให้งาน Presentation มีความสมบูรณ์สวยงาม ซึ่งนักเรียนสามารถสร้างผลงานได้เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง วิชาที่ สาม การสร้างภาพสามมิติแบบ ทรี ดี Anaglyph ด้วยโปรแกรม Photoshop และการใช้โปรแกรมเฉพาะ จากนั้นได้ลงมือถ่ายภาพจริงและสร้างผลงานด้วยตนเอง นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลงานกันทุกคน วิชาที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลและจัดระบบข้อมูล เพื่อถ่ายทอดเป็นภาพและแผนที่ความคิดด้วย Mind Map ช่วยให้นักเรียนได้ลำดับความคิดและสรุปรวบยอดได้ นักเรียนช่วยกันระดมสมองวาด Mind Map ลงบนกระดาษเป็นกลุ่ม จากนั้นจึงนำผลงานมาสร้างสรรค์ด้วยโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ วิชาที่ ห้า การสร้างงานนำเสนอแบบมัลติมีเดียอย่างสร้างสรรค์ด้วยโปรแกรม PowerPoint มุ่งเน้นการใช้เทคนิคด้านการสร้างวิดีโอ นักเรียนสามารถสร้างผลงานได้อย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ โดยในปีนี้ได้สร้างผลงานเรื่องพระมหาชนก วิชาที่ หก การเขียนโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมที่ส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหาได้อย่างดี อีกทั้งเป็นพื้นฐานสำหรับเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยในครั้งนี้ได้พัฒนานักเรียนอีกก้าวหนึ่ง ด้วยการให้ได้ฝึกฝนและทดสอบผ่านระบบออนไลน์ ในการเรียนการสอนครั้งนี้นอกจากนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสามารถเรียนรู้ถึง หก โปรแกรมแล้ว ยังสามารถสร้างผลงานรวมทั้งชั้นเรียนกว่า สามร้อย ชิ้น ซึ่งเป็นผลงานที่นักเรียนทำเสร็จในชั้นเรียน และเป็นผลงานที่มีคุณภาพ และเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้มีการนำคณะนักเรียนเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยมหิดลโดยรถราง และได้แวะชมสถานที่สำคัญได้แก่ หอพระราชประวัติสมเด็จพระราชบิดา หอเกียรติยศแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล ณ ศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งนักเรียนต่างได้รับความรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหิดล และสมเด็จพระราชบิดา การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลงด้วยดี สามารถพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถนักเรียนทั้ง สามสิบสาม คนให้สูงขึ้น ทั้งด้านทักษะความรู้ ความคิด กระบวนการเรียน คณะ ไอ ซี ที ยังคงมีเป้าหมายในการพัฒนาต่อไปในระดับที่สูงขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถที่สำคัญของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมั่นใจในการเข้าสู่ เอ อี ซี แข่งขันได้ในระดับประเทศ และระดับสากลต่อไปในอนาคต ขอบคุณค่ะ